สวัสดีค่ะ เมนูจากเครื่อง ActiFry วันนี้คือ Apple Raspberry Crumble นะคะ ส่วนผสมวันนี้มี แป้งสาลีอเนกประสงค์ เนยสดชนิดจืด น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ส่วนผสมไส้สำหรับไส้ Apple Raspberry นะคะ คือ Apple นะคะ เน้นเลือก Apple แดงนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ถ้าใครชอบรสเปรี้ยวจัดอาจจะเป็น Apple สีเขียวก็ได้นะคะ แล้วก็ Raspberry แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนก็ได้นะคะ สำหรับเคล้าแอปเปิลเวลาเราปอกเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้สีคล้ำนะคะ เนยแล้วก็เกลือ อบเชย แล้วก็น้ำเปล่าสักเล็กน้อยสำหรับละลายแป้งข้าวโพดนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำตัว crumble ก่อนนะคะ เราจะใช้ น้ำตาลทรายนะคะ ผสมกับแป้งสาลีที่อยู่ในอ่างนะคะ ผงฟู ผงฟูจะช่วยให้ crumble ของเราเนี่ยเนื้อร่วนกรอบค่ะ เบกกิ้งโซดา ลักษณะส่วนผสมเหมือนกับการทำคุกกี้นะคะ เพราะว่าแป้ง crumble เนี่ยก็คือแป้งคุกกี้ที่ เรา มีลักษณะเนื้อร่วนๆนะคะ เอามารับประทานกับไส้ผลไม้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วเราเคล้าส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมสำคัญในการทำ crumble ก็คือเนยนะคะ เคล็ดลับในการทำ crumble ก็คือการใช้เนยเย็น ก็คือเป็นเนยที่ออกมาจากตู้เย็นได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาทำ crumble เคล็ดลับก็คือการถูแป้งกับเนยให้เข้ากันนะคะ จนมีลักษณะเหมือนเมล็ดถั่วนะคะ ถ้าเราใช้เนยเย็นเนี่ยจะยิ่งทำให้แป้ง crumble ของเรากรอบยิ่งขึ้นนะคะ การถูแป้งกับเนยเนี่ยเป็นการเก็บอากาศเข้าไปในในเนื้อตัว crumble นะคะ เวลาเรานำไปอบเนี่ย หรือว่าเราวันนี้เราจะใช้เครื่อง ActiFry ในการทำนะคะ หรือว่าเวลาเรานำลงไปใส่ในเครื่องเนี่ยจะทำความร้อนเนี่ยจะทำให้ เนย ที่อยู่ด้านในเนื้อแป้งเนี่ยละลายนะคะ แล้วก็สุกกรอบลักษณะเหมือนคุกกี้นะคะ เมื่อเนยกับแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ให้เราทำลักษณะอย่างนี้นะคะ ถูมือทั้งสองเข้าด้วยกันค่ะ ถ้าใครไม่อยากใช้มืออาจจะใช้ส้อมหรือว่าตัวตัดแป้งเนี่ยในการเคล้าแป้งกับเนยให้เข้ากันก็ได้ค่ะ ลักษณะเนื้อแป้งที่ได้ก็คือจะเป็นเหมือนเม็ดถั่วหยาบๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราขยำเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็พยายาม บี้เขาออกมาให้ร่วนๆนะคะ เพื่อให้เนื้อ crumble เนี่ยเราเป็นก้อนใหญ่ๆ ไม่ไม่ร่วนอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำตัว crumble ที่ผสมเสร็จแล้วลงเครื่อง ActiFry ได้เลยค่ะ เกลี่ยพอทั่วนะคะ แล้วก็ ตั้งเวลา สิบสอง นาทีได้เลยค่ะ อ่านี่ก็ครบ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ หน้า crumble แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ crumble ที่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นแป้ง ลักษณะกรอบๆ ลักษณะเหมือนคุกกี้อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาเตรียมไส้ Apple Raspberry กันนะคะ เราจะนำ Apple แดงนะคะ มาเคล้ากับน้ำมะนาวหรือเลมอนนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เปิดเครื่องนะคะ ใส่เนยนะคะ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลย ถ้าเราใช้เนยเค็มอาจจะลดปริมาณ เกลือที่เราใส่ทั้งตัวหน้า crumble แล้วก็ตัวไส้นะคะ น้ำตาล แล้วก็ แอปเปิลที่เราคลุกเอาไว้นะคะ ผัดจน แอปเปิลเริ่มนิ่มนะคะ แต่ว่าอย่าให้เละมากค่ะ ตั้งเวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ แอปเปิลเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือราสเบอร์รี่ค่ะ ที่เราใส่ราสเบอร์รี่สุดท้ายเนี่ย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ราสเบอร์รี่เราเละจนเกินไปนะคะ แล้วก็อบเชยป่นค่ะ ส่วนแป้งข้าวโพดเนี่ยเราจะนำมาผสมกับน้ำนะคะ สักนิดนึงคนให้เข้ากัน แล้วใส่ลงไปใน เครื่อง ActiFry นะคะ ตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยจะทำให้น้ำที่ออกมาจากแอปเปิลแล้วก็ราสเบอร์รี่เนี่ยข้นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตั้งเวลาอีกสองนาทีค่ะ เดี๋ยวสองนาทีเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวไส้ Apple Raspberry เราจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็ครบเวลาสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำ ตัวไส้แอปเปิลออกมานะคะ ตักใส่ถ้วย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักตัว crumble นะคะ ราดบน ไส้ที่เราตักใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยนะคะ มากน้อยตามความชอบเลยค่ะ เราก็จะทาน เอ่อ Apple Raspberry Crumble นะคะ อุ่นๆ กับซอสวานิลาที่เราทำเตรียมไว้ค่ะ แค่นี้เมนูขนมหวานง่ายๆนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพ ActiFry ค่ะ สำหรับเมนู Apple Raspberry Crumble นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ใน เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยคุกกิ้งแอคติฟราย นะคะ รอบหน้าเมนูจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมกันได้ต่อไปค่ะ